ก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้เซลต้นจะพามาดูสเปครถนะครับรุ่นหนึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่แบบถ้าใครนะฮะท่านใดที่ชอบแต่งสวยจากโรงงานไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมคือออกไปก็วิ่งได้เลยอ่ะมันต้องเป็นรุ่นนี้เลยนะครับซึ่งตัวนี้ ก็มี4ประตูตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับเป็น X Series นะครับราคาค่าตัวนะครับ 814,000 บาทนะครับ สีเนี่ยจะมี2สีให้เลือกนะคุณผู้ชมมีสีขาวกับสีดำ ซึ่งราคาสีขาวนะครับจะเป็นราคาที่เซลต้นแจ้งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากใช้สีดำราคารถเนี่ยมันจะสูงกว่าสีขาว 7,000 ก็คือค่าสีที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับก็วันนี้เตรียมรถให้แล้วเดี๋ยวเซลต้นพาไปดูว่าทำไมรถรุ่นนี้ ถึงมีคนซื้อเยอะมันมีออปชั่นอะไรความหล่อมันเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับ ทำเป็นเข้มอยู่ตรงนี้ นะครับสำหรับ X Series Speed ตัวเตี้ยนะครับ X Series Speed ตัวเตี้ยนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกตัวสูงและตัวเตี้ยนะแต่วันนี้ที่เซลต้นพามาก็จะเป็นตัวเตี้ยดู เป็นไง เข้ารูปไหมฮะ รอๆนะรอๆ คือถ้าแบบว่าไปร้านอาหารก็แบบภัตตาคารเงี้ยอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องปรุงแต่ง <laughs> ใช่ไหมอ่ะก็คันนี้นะครับเป็น X Series ตัวเตี้ยนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดนะครับก็จะอยู่ในคลิปแบบนี้เลยซึ่งเป็นรถเดิมๆจากโรงงานยังไม่ได้มีการตกแต่งติดฟิล์มติดกันสาดจานรองมือเปิดใดๆสักอย่างนะครับ นี่ ฝากระโปรงครับทุกท่านอันนี้ต้องบอกว่าเซลล์ต้นเนี่ยคือเอารถมาเตรียมกำลังเอาขึ้นโชว์นะก็เลยเดี๋ยวมาถ่ายให้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเช็ดนะครับเพราะเดี๋ยวแดดออกแล้วมันจะถ่ายยากนิดนึง ฝากระโปรงนะครับก็จะมีสติกเกอร์คาดมาให้แบบนี้ นะครับลายสติกเกอร์นะมันจะมีรายละเอียดเล็กๆอยู่ข้างในเห็นไหมมันเป็นหกเหลี่ยมเล็กๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีตัดเส้นสายสีขาวสีแดงอย่างนี้ไอตัวเนื้อสีแดงเนี่ยจะคนละชิ้นกับสีเทานะครับ นะอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ยาวตั้งแต่ ฝากระโปรงไปยันท้ายสุดฝากระโปรงเลยนะครับเพราะว่าบางรุ่นน่ะสติกเกอร์มันจะอยู่แค่ตรงเนี้ยแล้วก็ตัดไม่ได้สุดนี้ไงแต่อันนี้คือมาสุดนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา นะครับส่วนตัวฐานกระจังหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นสีเทา นะครับเป็นเทาแล้วก็ตัวกระจังเนี่ยจะเป็นดำเงานะครับโลโก้อีซูซุสีแดงนะครับสีแดงเด่นๆเลยนะที่บางท่านชอบกันแบบว่าเอาไปแล้วไปเปลี่ยนโลโก้ทีหลังนะครับซึ่งโลโก้ตัวนี้ซื้อที่ศูนย์ได้นะครับแนะนำเลยว่าซื้อที่ศูนย์ได้เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งมันไม่ซีดด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าบางทีเราไปซื้อแล้วแบบว่าอาจจะราคาถูกกว่าของศูนย์นิดหน่อยแต่ว่าไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่าใช้ไปนานมันอาจจะซีดได้มาซื้อที่ศูนย์ก็ได้นะครับถ้าไม่อยากให้ซีดนะครับสั่งได้นะ มีสเกิร์ตมาให้นะครับมีสเกิร์ตมาให้แล้วก็ชายล่างของสเกิร์ตเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับมีสติกเกอร์ Kevlar แล้วก็ตัดสีแดงมาให้นะครับก็จะมาในโทนดำๆดุๆเข้มๆตัดแดงนะครับให้โดดเด่นดูมีอะไรมากขึ้นนะ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะเป็นหลอดไฟสูงไฟต่ำในโคมเดียวกันเลยนะครับคุณผู้ชมนะมีไฟ daylight มาให้นี่ไฟ daylight นะครับแล้วก็หลอดไฟสูงไฟต่ำอยู่ตรงนี้ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่าง นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับก็คือในเรื่องของระบบไฟเนี่ยคือเราออกไปปุ๊บก็ใช้งานได้เลยเห็นไหมไม่ต้องไปดัดแปลงทำอะไรละเพราะได้ลักษณะไฟมาครบหมดแล้วนะครับโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก นะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้านะคุณสมบัติก็มากกว่าไฟหน้าธรรมดาทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็ด้วยลำแสงเป็นสีขาว มีระบบ เขาเรียกว่าดับให้อัตโนมัติในกรณีที่เราลืมปิดไฟหน้า นะครับมีระบบ Follow Me Home เอาไว้ส่องตอนคืนแบบเวลาลงรถแล้วไขกุญแจบ้านเงี้ยให้ไฟเขาติด 20-30 วิแล้วดับเองนะครับรุ่นนี้ก็สามารถทำได้ นะครับ นี่ตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะครับก้านจะเป็นสีดำนะครับซึ่งตัวล้อแม็กลายนี้นะครับ ถ้าถัดจากตัวเตี้ยขึ้นมาที่เป็นตัว LDA ตัว Z เนี่ยจะเป็นล้อแม็กก้านลักษณะเดียวกันแต่จะต่างกันตรงโทนสี นะ LDA อันนั้นจะเป็นบอลเงิน X Series เป็นดำแล้วก็ตัว Z จะเป็นปัดเงาข้างหน้านะตรงก้านนะครับ ยางเป็นยาง Bridgestone นะคุณผู้ชมนี่ นะครับในซีรีส์ยางหายไปไหนนะ215 70 16นะครับเห็นไหมเป็นยาง Bridgestone นะครับระบบเบรกข้างหน้าเนี่ยจะเป็นดิสเบรก นะครับมี ABS กระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยทั้งหมด นะครับสำหรับในเรื่องของความปลอดภัย นะครับมันก็ทำให้การเบรกมั่นใจนะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเวลามันกระจายแรงเบรกไปเท่าๆกันเนี่ยมันทำให้รถแบบ ไม่เสียการทรงตัวนะครับอันนี้มีมาให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงนะ นี่โลโก้ X Series นะครับจะมีสติกเกอร์สีแดงๆเป็นรูปตัว X นะครับติดอยู่ตรงนี้ นะ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างตัวนี้จะไม่ได้อยู่ตรงแก้มนะครับนี่จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับก็จะได้ความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับตัวฐานเป็นสีดำด้านส่วนตัวบนนี่เป็นสีดำเงาแบบนี้ นะครับ ด้านข้างนะครับก็จะมีสเกิร์ตมาให้ นะครับมีสเกิร์ตตรงนี้นี่ยาวมา จนถึง ประตูหลังนะครับแล้วก็เพื่อความสวยงามครับก็ต่อตรงนี้ให้อีกนิดนึง นะครับก็จะเป็นชุดสเกิร์ตแบบนี้เลยนะครับ นะติดมาจากโรงงานเราไม่ได้มาติดที่นี่นะครับคือเขาผลิตรถมาจากโรงงานเลยเราก็ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ ตัวมือเปิดรถนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำ นะครับสีเดียวกับตัวรถถ้ารถเป็นสีขาวอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับ ล้อแม็กด้านหลังก็สเปคเดียวกันกับด้านหน้านะครับนี่แล้วก็มีสเกิร์ตด้านท้ายตรงนี้มาให้อีกเห็นไหมนี่ยาวปุ๊บแล้วก็ตัดขึ้น นี่ ดูด้านหลังนะฮะเป็นชุดสเกิร์ตของเขาเลยสวยงามมันจะเข้ารูปเลยเพราะว่าด้วยการออกแบบอะไรพวกนี้ มันออกแบบมาจากโรงงานเนี่ยมันก็จะเป๊ะเข้ารูปนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่แล้วเนาะแบบพอมันเป็นลายแท้ปุ๊บมันจะเข้ารูปกันดีนะครับ ไฟเบรกข้างหลังนะครับเป็น LED นะครับเป็นโคม LED นะครับก็จะมีไฟสีแดงนี่กรอบบนสี่เหลี่ยมบนสี่เหลี่ยมล่างนะแล้วก็ตัวไฟถอยกับไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับหลอดฮาโลเจนนะ สติกเกอร์ด้านท้ายก็มีมาให้เพื่อให้มันเขาเรียกว่าอะไร เหมือนด้านหน้าเนาะ smooth เหมือนกันกับด้านหน้านะครับก็คือเนี่ยดูสติกเกอร์ก็ติดจากขอบตรงนี้มาเลยแต่ว่าเดี๋ยวเวลาถ้าเราใส่กระบะ liner มันก็จะคุมมาประมาณนี้ นะครับก็จะเห็นตั้งแต่ตรงนี้ลงมาแต่ว่ายาวมาสุดด้านล่าง นะครับมีกล้องมองหลังอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือน มือเปิดประตูเลยนะครับสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ก็มีสติกเกอร์ Kevlar ติดมาให้นะครับเหมือนข้างหน้าที่ผมพาดูเมื่อสักครู่เลย และอีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชม มีหลายท่านถามว่าเอ๊ะเซลต้น ผมเห็นเอารถไป ลูกค้านะคนที่ออกรถไปทำไมแหนบรถผมมันหายไป ทำไมแหนบรถผมมันหายไปเวลาโหลดถอดแหนบหรือเปล่านี่จริงๆมันไม่ได้ถอดหรอกครับลูกค้าแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ฮะ แหนบรถนี่ เห็นไหม แหนบมันเหลือแค่นี้ครับแหนบมันเหลือ3แผ่นเพราะว่าไม่แปลกครับที่จะถามกันเพราะว่าโดยรุ่นก่อนหน้านี้นะครับมันจะเป็นแหนบทั้งหมด5แผ่น ใช่ไหมทีนี้อันเนี้ยจากเดิมโรงงานเลยนะเห็นไหมมันจะมีแค่3แผ่นฉะนั้นเวลาไปโหลดใส่กล่องโหลดเนี่ยลูกค้าหลายท่านก็จะคิดว่าเอ๊ะแหนบมันหายเพราะว่า ร้านเขาถอดออกเพื่อให้มันรถมันต่ำหรือเปล่าจริงๆไม่ได้ถอดนะฮะมันเป็นชุดแหนบของมันที่มี3แผ่นอยู่แล้วแล้วเราไปใส่กล่องโหลดอย่างเดียว นะครับ นี่ ก็จะได้เข้าใจตรงกันในเรื่องแหนบนะครับ นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็ ตัวนี้ครับคุณผู้ชมมันจะมีแค่เครื่องยนต์ตัวเดียวนะครับ นะเป็นเครื่อง 1,900 เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องยนต์ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ซึ่งแรงม้า นะครับแรงม้าเนี่ย โอ้โหผมจับยากมากเลยสักครู่นะ ซึ่งแรงม้าหรือแรงโม้ <laughs> แรงม้านะครับนี่หน้าตาของเครื่อง 1,900 ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นแรงม้า150แรงม้านะครับและแรงบิดเนี่ยแรงที่จะไปหมุนล้อเนี่ย ก็จะมีอยู่350นิวตันเมตรนะครับก็เหมือน มีคน300คนช่วยดึงรถเอ้ย350คนช่วยดึงรถอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าพูดถึงแรงบิดนะ แต่ถ้าแรงม้าก็ความเร็วความแรง 150 แรงม้า นะครับ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ เก็บห้องโดยสารอะไรแบบว่า คือตัวใหม่ๆมารถจะดีอย่างหนึ่งนะ การเก็บห้องเครื่องห้องโดยสารเนี่ย มันจะผมว่ามันดูแลง่าย เนี่ยมันเช็ดมันอะไรง่าย เพราะว่าเก็บสายไฟไม่ค่อยแบบว่า ไม่ค่อยแบบยุ่งเหยิงเหมือน รถก่อนๆหน้านั้น ก็อย่างว่าแหละมันด้วยวิวัฒนาการการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะก็ทำให้การเก็บห้องเครื่องยนต์เนี่ยมันดูแล ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดิมๆโรงงานเลยเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ นะครับ เวลาใช้งานไปก็ดูแค่เช็คระดับน้ำมันต่างๆ ไม่ให้ลดลงแต่ทุกครั้งเวลาเข้าศูนย์เนี่ยศูนย์เขาก็จะเช็คให้เราอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกนี้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบ แบบเดิมๆไม่ต้องไปตกแต่งไม่ต้องไปดัดแปลงนะครับ เอาสวยจากโรงงานซิ่งๆจากโรงงานแบบว่า ขับออกไปแล้วแบบหล่อเลยก็ X Series นะฮะน่าสนใจมากนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในเรื่องของเงื่อนไขการดงงานดาวก็เริ่มต้น 5%ทุกรุ่น โปรโมชั่นอะไรล่ะ แถมแม็กแต่งกระบะไลเนอร์ติดฟิล์มเรามีให้หมดอยู่แล้ว ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามมาคุยกันได้เลย เรายินดีให้คำแนะนำครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้เซลต้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับผม สวัสดีครับ